สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มาดูชมตลาดสังฆภัณฑ์นะครับ ตลาดค้าสังฆภัณฑ์ ค้าเกี่ยวกับเครื่องอุปสมบท เครื่องบวช หรือจะเป็นเครื่องกฐิน เครื่องผ้าป่านะครับ ก็จะมีมากมายหลายร้านนะครับ จะเป็นเครื่องสังฆทาน เครื่องผ้าป่า เครื่องกฐินนะครับ นี่เป็นพุ่มผ้าป่า พุ่มกฐิน ขออนุญาตนะครับ ขอธูปหอม ครับผมครับ ซื้อธูปไปไหว้พระเท่าไหร่นะ
100 เดียวเหรอ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะ ซื้อธูปไปจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพุ่มกฐิน พุ่มผ้าป่านะ นี่เป็นเครื่องสังฆทาน เครื่องบวชนะครับ บาตร พระไตร เครื่องกฐิน เครื่องบวชนะครับ เครื่องอุปสมบท เป็นเทียนนะครับ นี่เป็นดอกไม้ พวงมาลัยดอกไม้แห้งนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่จะเป็นเทียนบูชา ธูปเทียนบูชาพระ เยอะมากนะ เป็นธูปหอม ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะ นี่เป็นธูปเทพ ไหว้องค์ท่านท้าวมหาพรหม มหาเทพผู้มีใหญ่นะ ไหว้องค์พระพิฆเนศ เยอะแยะมากมาย ธูปหอมธูปเทียน ก็มีเครื่องสังฆทานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พระไตรจีวรก็เยอะมาก มีทุกสี นี่จะเป็นประทัด ก็มีตั้งแต่หลายร้อยนัด
มีแค่นี้
1,000 นัด 5,000 นัด 10,000 นัดนะครับ เยอะมากนะครับ ตลาดเครื่องสังฆภัณฑ์เครื่องสังฆทาน เครื่องไหว้พระบูชาพระอันนี้ก็จะเป็น พระไตรชุดพระไตรจีวร มันเป็น เครื่องกฐินเครื่องบวชนะครับ นี่เป็นพานบายศรี ขออนุญาตนะจ๊ะขออนุญาตนะครับ ก็มีแต่ของสวยๆงามๆนะของบูชาพระไหว้พระ เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับอยู่ใกล้ๆตลาดไทหรือผ่านไปผ่านมา ต้องการ เครื่องกฐินเครื่องพระป่าหรือจะเป็นเครื่องอุปสมบทนะครับก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้านเครื่องสังฆภัณฑ์นะครับตลาดไทนะครับ ก็มีมากมายหลายร้านให้เลือกนะครับ มีแต่ของสวยๆงามๆนะอันนี้เป็นหงส์นะครับเป็นหงส์ อันนี้เป็นนกยูงนกยูงเงินแพนนะครับ พุ่มพระป่าพุ่มกฐิน โอ้อันนี้สวยมากเลยครับสีม่วง มีแต่ของสวยๆงามๆนะครับ เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ต้องการเครื่องกฐินเครื่องพระป่าเครื่องบวชอุปสมบทนะครับก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้านสังฆภัณฑ์ ตลาดไทนะครับ จะเป็นพระพุทธรูปบูชานะครับ พระแก้วมรกต หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับสวยๆ ก็มีมากมายหลายอย่างนะครับ นี่จะเป็นชุดสังฆทานนะครับ มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ ก็มีหลากหลายราคานะครับ แม่ค้าพ่อค้าก็ใจดีก็สอบถามราคาได้นะครับ ก็ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่อยู่ใกล้ๆตลาดไทอยู่ใกล้กทมหรือแวะผ่านไปผ่านมานะครับต้องการ เครื่องกฐินเครื่องพระป่าเครื่องอุปสมบท ในงานพิธีต่างๆนะครับ ก็จะมีธูปเทียน บูชานะครับ บูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์นะครับ ก็มีมากมายหลายร้านนะครับ นี่ก็เป็นประทัดนะครับ มีตั้งแต่หลายพันนัดนะครับพันนัด5,000 นัด10,000 นัด อันนี้จะเป็น ดอกไม้ติดพุ่มพระป่า ช่อดอกไม้ เป็นธูปเทียนนะครับธูปเทียนบูชาพระ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่น้องแอดเคยมาซื้อเครื่องบวชเครื่องสมบทนะครับ เครื่องกฐินเครื่องผ้าป่าตลอดทุกปี เนี่ยเจ้าของร้านก็ ใจดีมากนะครับพ่อค้าร้านนี้ เป็นร้านค้าประจำที่น้องแอดเคยเข้ามาซื้อนะครับ เครื่องกฐินเครื่องผ้าป่าเครื่องสังฆทานต่างๆ เพื่อนๆ FC ท่านใดนะครับต้องการเครื่องกฐินเครื่องผ้าป่าเครื่องอุปสมบทนะครับ หรือเครื่องสังฆทานไปถวายพระบูชาพระนะครับ
ไม่เอา
ก็มีทุกอย่าง พ่อค้าก็จะใจดีมากนะครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีนะครับขออนุญาตนะครับเฮีย
ได้ครับ
ขออนุญาตนะครับ
คือมะทอแต่ละ50ทอละ50
นี่เป็นสังฆทานสวยๆนะครับชุดใหญ่
ไม่เอา
เฮียก็จะใจดีมากแล้วร้านค้าประจำที่น้องแอดเข้ามา
พี่ตัวนี้เท่าไหร่
ซื้อนะครับอันนี้เป็นเครื่องบวช
200ไม่เอา เอามาให้เขา50 บาท
เอานางรำแล้ว
นี่เป็น
ถ้าเราจะมาสั่งของโทนสี
ผ้าไตรนะครับ
แล้วจะรับวันที่12ประมาณกี่วัน2 อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
มี10 บาทไหม
ระบุสีได้
น่าจะประมาณวันที่
เป็นพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยดอกไม้แห้งนะครับ
25 ธันวา
ได้คือ
ทันไหม
ทัน
ไอ้ทันไอ้ของเขาว่าทัน
ถ้าแว่นฟ้ามันง่ายอยู่แล้ว
นี่เป็นผ่านแว่นฟ้า
ไม่ หนูยังไม่มาเอาแล้วหนูจะมาเอานู่นเลยวันที่10 มกราคมเลยของพวกเนี้ยแต่อันเนี้ยหนูก็กลัว
เครื่องบวชนะครับเป็นผ่านแว่นฟ้า
ช้าไงหนูก็เลยรีบมาก่อนอย่างที่พี่บอกไง
เป็นสังฆทานชุดใหญ่นะครับมีหม้อมีไหมีปิ่นโต
เดี๋ยวมาแล้วมามัดจำมาอะไรให้เรียบร้อย
ก็พี่ๆเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ต้องการเครื่องอุปสมบทเครื่องกฐินเครื่องผ้าป่านี่ผ่านแว่นฟ้าสวยๆเนี่ยครับ พระไตรจีวรบาทพระไตรจีวรมีครบหมดนะครับ
เดี๋ยว
ก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้านสังฆภัณฑ์
หงไง
ตลาดไทนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
ก็
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาให้เพื่อนพี่น้อง
ถังสีเขียวไง
FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ของทุกอย่างเลยที่พี่เขาสั่งอ่ะพี่ต้องสั่ง